ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำคุกกี้นะครับ เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับ ก็ส่วนประกอบก็มีนะครับเนยนะครับ อ่าเนยนี้เราใช้ สองร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ แล้วก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ตาพัดโบกครับ ก็เราใช้ สามร้อย กรัมนะครับ มีไข่ไก่เบอร์ศูนย์หนึ่งฟองครับ มีน้ำตาลทรายครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ แล้วก็มีผงฟูครับ ครึ่งช้อนชาครับ เบกกิ้งโซดานะครับ ก็ครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพนะครับ อ่า อันนี้เราจะไว้ใส่ แต่งหน้าคุกกี้นะครับ ก็จะเราเข้าสู่วิธีการทำเลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราจะตีเนยก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ตีเนยนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ น้ำตาลลงไปครับ ก็สำหรับเนยกับน้ำตาลเราจะตีจนขึ้นขาวเลยนะครับ ตีจนเนยเปลี่ยนสีนะครับ ค่อยๆตีนะครับ ก็อันนี้เราตีเนยกับน้ำตาลเข้าแล้วครับ ต่อไปเราก็จะใส่ไข่ไก่นะครับ นี่ครับ ไข่ไก่ครับ แล้วก็ใส่ผงฟูครับ เบกกิ้งโซดาครับ แล้วก็ตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับ ก็เราใส่กะกะเอานะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตีนะครับ ให้เข้ากัน ครับ ตอนนี้เนยน้ำตาลไข่เราเข้านะครับ ต่อไปเราจะใส่แป้งเข้าไปนะครับ ก็สำหรับแป้งเราจะใส่ทีละครึ่งนะครับ ก็ค่อยใส่มาครับ แล้วเราก็ใช้ ที่ตีนะครับ คนๆก่อนครับ เพื่อไม่ให้มันฟุ้งครับ ก็ตีนะครับ รอบแรกเข้าแล้วก็คราวนี้ก็ใส่แป้งที่เหลือนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ คือเอา ที่ตี จิ้มๆไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันฟุ้งนะครับเวลาตี คราวนี้เราก็มาใช้ไม้พายคนอีกทีนะครับ ไม้พายคนก่อนนะครับ เพื่อ ให้มันเข้ากันครับ ไม่นอนก้นครับ แล้วเราก็ทำการตีทีนะครับ ทำตีทีนะครับ ก็พยายามตีให้มันเข้ากันนะครับ ไม่ให้มีแป้งครับ ก็ตอนนี้เราเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะมาทำเป็นเป็นก้อนลง ถาดนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาเอาคุกกี้ลงถาดนะครับ ก็เราจะใช้ช้อนตักนี้นะครับ แล้วก็ เอาลงมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็เราจะเว้นระยะห่างหน่อยนะครับ เพื่อ คุกกี้จะต้องขยายตัวเวลาอบนะครับ ก็เราจะทำจนนี้จนเต็มถาดเลยนะครับ ก็หลังจากเราทำคุกกี้เป็นก้อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตชิพแต่งหน้านะครับ ก็เราจะใส่ประมาณสาม สองถึงสามอันก็ได้นะครับ เดี๋ยวใส่สามอันนะครับ วางไปเลยครับ ก็เราจะใส่จนเสร็จถาดเลยนะครับ ก็ตอนนี้เราใส่ช็อกโกแลตชิพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ช้อนส้อมนะครับ ก็ น้ำเปล่านะครับ เราจะทำการเอาช้อนส้อมกดคุกกี้นะครับ ก็จะกดแบบนี้นะครับ กดไปเลยครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับ ทั้งถาดนะครับ แล้วก็แต่งให้มันสวยหน่อยนะครับ ช้อนส้อมแต่งนะครับ ก็เมื่อเรากดคุกกี้ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเข้าเตาอบนะครับ ก็เราจะอบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็ เวลาก็อบก็อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ครับ อบ ยี่สิบ นาทีนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไฟบนล่างนะครับ เปิดพัดลมไม่เปิดพัดลมเปิดไม่เปิดก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามตอนอบเสร็จอีกทีนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้เราก็อบเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำไปพักให้มันเย็นก่อนนะครับ แล้วเมื่อมันเย็นแล้วเราจะมาอบต่อด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สิบ นาทีครับ เพื่อให้คุกกี้มันกรอบนาน กรอบขึ้นแล้วกรอบนานนะครับ ก็นี่เราพักไปแล้วนะครับ ตอนนี้คุกกี้เย็นแล้ว เราจะมาอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ เป็นเวลา สิบ นาทีนะครับ ก็นี่ครับ หมุนมาที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็เวลา สิบ นาทีครับ ตอนนี้ก็ขั้นตอนการอบก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เราที่เราอบ สิบ นาทีเมื่อกี้นะครับ เสร็จนะครับ ก็นี่ครับ สีสันรูปร่างน่ากินนะครับ ก็แค่นี้คุกกี้เราก็จะ เก็บไว้ได้นานกรอบนานนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามครับ